สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวแล้วก็โมเมนต์ต่างๆของลิซ่ากัน เริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ดีกว่าตอนนี้ทางฝั่งอินเตอร์เขาวกกลับไปดูโชว์ของลิซ่านะครับใน Coachella ปี 2025 กับโชว์เดี่ยวของลิซ่าที่สุดอลังการงานสร้างในเวทีของ Sahara Stage หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าโชว์เปิดของลิซ่านี่คือที่สุดแล้วจริงๆนะ ตอนแรกเลยที่มีการปล่อยอัลบั้มออกมา เขายังงงๆอยู่ว่าเออ Thunder มันจะไปเปิดที่ไหนแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะเพลงมันค่อนข้างที่จะแปลก ด้วยความใช้เอฟเฟกต์เสียงลำโพงแตกต่างๆ นานา มันเลยรู้สึกว่าถ้าหากเปิดฟังเฉยๆ มันจะดูหนักไปไหม แต่ว่าลิซ่านั้นก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่า Thunder จริงๆ แล้วมันเหมาะมากเลยกับการเปิดฟลอร์ของตัวเองในคอนเสิร์ตในสเกลต่างๆ เพราะว่า Coachella ลิซ่าเริ่มต้นด้วยการเปิด Thunder นะครับไฮดรอลิกพุ่งขึ้นมาพร้อมกับชุดแล้วก็ยานแม่ที่อยู่บนหลังคาพอหลังจากที่ทุกคนได้เห็นโชว์นี้ปุ๊บคือร้องอ๋อเลยว่าเออนี่แหละ คือพื้นที่สำหรับ Thunder จริงๆ และยังไม่พอวันที่ลิซ่าขึ้น perform ทั้ง 2 วัน มีลมพายุทะเลทรายมาอีก มันคือโคตรจะเข้ากับ vibe Thunder เลย ความพายุ ความสายฟ้ามาพร้อมกับลมแรงๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆตอนขึ้น perform แต่มันทำให้ energy แล้วก็ mood ในเวลานั้น อินเตอร์บอกว่ามันฮึกเหิมมากยิ่งคนที่อยู่ในโซนเวทีของ Sahara Stage เขาบอกว่าสุดยอดมันโคตรๆเลยลิซ่าเอาเวทีอยู่หมัดคนนับแสน ชื่นชม กรี๊ดแล้วก็ร้องเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ลิซ่านั้นได้เสิร์ฟแล้วก็เริ่มต้นโชว์ที่ Coachella แถมบางสื่อในอินเตอร์เขาถึงกับยกโชว์ Thunder ใน Coachella ลิซ่านะครับเป็นโชว์เปิดที่ดีที่สุดในปี 2025 นี้เลย ใครชอบโชว์ Thunder บ้างหรือว่าชอบเพลงไหนใน Coachella มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่อลิสจะมาลง IG Story ลงรูปนะครับเป็นรถ truck food support ที่ส่งให้กับลิซ่าในกองไทโก้แล้วก็ดูเหมือนว่าเมื่อวานจะมีการถ่ายทำเกิดขึ้นแล้วลิซ่าเข้ากองด้วย มีข้อมูลออกมาด้วยเหมือนกันว่าเขาถ่ายทำกันยันตะวันตกดินเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นจะมีลิซ่าเข้าไปกี่ฉากกี่ซีน แต่ที่ชัวร์ๆพี่อลิสออกมาขอบคุณสำหรับ food support ในครั้งนี้แล้วด้วย น่ารักที่สุดเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาใหม่กันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ